เราจะเขียนงานช่วงไหนดีคะครูหลินนะคะแหมนักเขียนหลายท่านนะคะ ก็บอกว่าเนี่ยนะคะการที่จะเป็นนักเขียนได้ต้องตื่นแต่เช้านะคะ เขียนหนังสือตอนเช้าๆนะซึ่งก็เป็นนิสัยของครูหลินเหมือนกันนะคะ แต่ว่านั่นไม่ได้หมายความว่าทุกเป็นทุกคนนะคะจะเป็นแบบนี้ค่ะก็บอกว่าคนเราเนี่ยวงจรนะคะวงจรการทำงานหรือว่าช่วงที่สมองไบรท์เนี่ยมันต่างกันนะคะเขาบอกว่ามันมีอยู่สองรูปแบบนะคะโดยทั่วไปก็คือ คนที่ชอบทำงานตอนดึกนะคะกับคนที่ชอบทำงานตอนเช้านะคะ บางคนเนี่ยสมองจะแล่นนะคะตอนที่ตอนที่ หลังจากที่ทุกคนนอนหลับแล้วนะคะหลังจากสี่ทุ่มไปแล้วนะเขาจะมีความรู้สึกว่าเขาอยู่ในความเงียบอะแล้วนะแล้วก็เขาก็ทำงานได้ดีนะคะในช่วงเวลานั้นนะคะแต่บางคนก็บอกว่าเขาไม่สามารถทำงานได้นะสามารถทำงานได้ในช่วงที่ตื่นเช้าๆนะคะตื่นเช้าๆแล้วก็ไอเดียมันเจิดแล้วก็ลงมือทำงานนะคะแต่บางคนก็ทำงานช่วงนี้ไม่ได้ค่ะแล้วก็จะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งนะคะชอบทำงานตอนดึกนะคะจะเห็นคนกลุ่มนี้มักจะเป็นแบบพวกสถาปนิกนักครีเอทีฟนะคะที่เขาต้องการความเงียบสงัดในการทำงานเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องหาช่วงเวลาทองนะคะในการทำงานของเราว่าเวลาไหนเหมาะ สมกับเรามากที่สุดนะคะไม่ใช่ช่วงเวลาเช้านะคะที่เหมาะสำหรับนักเขียนทุกคนแต่ว่ามันเป็นช่วงเวลาของเราค่ะที่เราจะเหมาะกับการทำงานช่วงไหนเท่านั้นเองค่ะ